สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนาย PPzagaming และวันนี้ผมก็จะมาสมัคร Sign up ในเกม Roblox นะครับก็โอเคก็คลิปเก่าก็ผมก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ ก็มีแต่
Told me I should take caution when it comes to love. I did.
มันดูแบบไม่ค่อยแบบเชี่ยวชาญการสอนเท่าไหร่ วันนี้ผมจะมาพูดแล้วก็สอนอย่างจริงจังนะครับ มา โอเคครับ ขั้นแรกให้เรามาหน้า sign up ครับ ขั้นที่สองให้เราใส่วันเกิดครับ คุณเกิดวันไหนครับ ใส่ไปเลยครับ ผมสมมติว่าผมเกิดเดือนนี้ วันนี้ แล้วก็ปีนี้ ชื่อเอาชื่ออะไรดี ชื่อ สมมติว่าผมจะใช้ชื่อนี้แล้วกันนะ Get Between Us Three นะครับ นี่คือชื่อผมนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็ใส่รหัส password รหัสประจำตัว ไม่ให้ใครล็อกอินเข้ามาได้นะครับ ก็ตั้งไปครับ ผมก็จะตั้งของผมแล้วกัน ก็โอเคครับ ต่อไปก็ใส่ gender ครับ gender ก็คือเพศ ใส่เพศของคุณ ผมเพศชายครับ ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ อันนี้ไม่ต้องสนใจครับ อันนี้ก็เฉยๆ แค่เตือนนิดหน่อย จากนั้นกด sign up เลยครับ จากนั้นมันจะให้ขึ้นว่า verification นะครับ แล้วก็ต้องยืนยันตัวตน ให้ทำตามที่มันบอก อันนี้ก็คือให้หยิบให้หาสิงโต นี่คือสิงโตครับ กดเข้าไป นี่ครับ เรียบร้อยครับ ง่ายเกิน มันก็จะปิดหน้าเบคอนอย่างนี้ครับ แล้วก็มีเกมให้เล่นเยอะแยะ คุณสามารถเข้าไปเล่นเกมได้อย่างเต็มที่ และก็มีอิสระเลยนะครับ ถ้าการสอนของผมมันไม่สะดวกตรงไหน มันไม่ถูกใจตรงไหนก็สามารถบอกผมได้นะครับ วิจารณ์ติเตียนได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ